ต่อมาว่าฟังคลิปดาวอังคารต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องดาวอังคารครับ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมนะครับ อยู่ประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ รูปร่างผิวดำแดงนะครับ ดาวอังคารในพระอิศวรสร้างด้วยกระบือ8ตัวห่อด้วยผ้าแพรสีชมพูนะครับ รูปร่าง ผิวดำแดงมีกล้ามเนื้อนะครับ เหมือนนักกีฬาเหมือนนักมวย หรือเหมือนทหารตำรวจก็ได้ครับ นั่นก็คือรูปร่างของดาวอังคารนะฮะดาวอังคารเนี่ยนะครับ ดื้อชอบผิดลูกผิดเมียเขานะครับหญ้าเขียวตรงไหนไปตรงนั้นก็คือย้ายถิ่นฐานได้บ่อย นะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะฮะดังนั้นหญ้าเขียวตรงไหนไปตรงนั้นครับ ดาวอังคารดื้อนะฮะผิดลูกผิดเมียเขาได้ง่ายครับ มักมีไฟมีปานในที่ลับนะครับ นั่นก็คือดาวอังคารบาปพระเคราะห์นะฮะ ดังนั้นดาวอังคารนี่มีอาชีพอะไรครับ อาชีพช่างยนต์นะครับ อาชีพวิศวกร ทุกอย่างครับ อาชีพเกี่ยวกับช่างทุกอย่างเลย นะฮะอาชีพขายยา ขายเคมี ขายสีทาบ้านคือเกี่ยวของมีเคมี แล้วก็ขายอาวุธยุทโธปกรณ์ เป็นอาชีพที่โรงงานผลิตอาวุธต่างๆ ของมีคมทุกชนิดฉะนั้นดาวอังคารเป็นดาวอาชีพที่เกี่ยวกับความรุนแรงเกี่ยวกับพวกระเบิดมีดปืนอะไรพวกนี้ได้ครับ เป็นดาวอุบัติเหตุ เป็นดาวธาตุลมเกิดเร็วไปเร็วหายเร็วตายเร็วนะฮะนั้นดาวอังคารเนี่ยต้องระวังครับเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุฉะนั้นดาวอังคารตัวนี้นะครับ ก็มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ อาหารที่ชอบของดาวอังคารก็คือรสขมนิดนึงเช่นกาแฟ หรือของขมอะไรเงี้ยนะครับ ดาวอังคาร นะฮะฉะนั้นสีผิวของดาวอังคารบอกไปแล้วว่าผิวดำแดงรูปร่างมีกล้ามเนื้อนะฮะโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องระวังเกี่ยวกับพวก โรคที่ใช้เคมีก็คือโรคมะเร็งนะฮะหรือว่าโรคเกี่ยวกับพวกธาตุลมนะฮะต่างๆนะครับ นั่นคือดาวอังคารดังนั้นดาวอังคารในพระอิศวรสร้างด้วยกระบือ8ตัวก็คือห่อผ้าแพรพรมด้วยน้ำมนต์ที่เสกออกมาเป็นกระบือ8ตัวนิสัยดื้อด้าน นะฮะชอบผิดลูกผิดเมียอย่างที่บอกนะฮะนั่นก็คือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ถ้าอยู่ตรงจุดเพศก็หมายถึงว่าจะมีไฟมีปานในที่ลับมักมีผิดลูกผิดเมียเขาได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นดาวเจ้าชูยักษ์ครับ ดาวตัวนี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวมาฟังคลิปของดาวพุธบ้างครับ